เปรยๆอยู่ว่าไม่เอาแล้วสำหรับงานประกวด
ครับถ้าผมพูดกับตัวเองนะในในมุมมองความคิดของตัวผมเองก็คือผมมองว่า
อืม อือฮึ
ผมว่าการประกวดรถอ่ะอันนี้ส่วนตัวนะย้ำนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นการสร้างศัตรู
อืม
สร้างศัตรูในที่นี้ก็คือว่า หนึ่งเลยทุกๆคนนะครับในการแต่งรถเพื่อไปประกวดหนึ่งเลยมันจะมีเรื่องตัวเงินมาอันดับแรกเลย
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพทีที ทีทีโช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้
หนึ่ง น้องนุสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นุคัชซีซิ่งเมืองกาญ
ครับ
อีกหนึ่งนิยามความเป็นตัวเองที่หลายคนที่เรียกว่าถ้ารู้จักแล้วก็จะรักเองถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
นุครับ ทุกสิ่งอย่างวันนี้เห็นนุโพสต์โซเชียลบ่อยมาก บางคนถึงขนาดตั้งคำถามว่า นุคัสซีทุกวันนี้งานไม่มีแล้วถึงต้องโพสต์เล่นแต่โซเชียล มันยังไง
<laughs> จริงๆมีงานตลอดนะครับงานค่อนข้างจะแน่นมากเลยครับ
อ่าฮะ
ก็คือตอนนี้ก็คือไม่รับลูกค้าหน้าร้านแล้วก็คือตอนนี้ถุงลมก็เก้าคัน
อืม
ก็คือมันเป็นจำนวนที่ผมทำกันไม่ทันแล้วครับก็คือปิดรับลูกค้าหน้าร้านไปแล้วจริงๆงานมีตลอดครับแน่นมากแต่ว่า
แน่นมาก
แน่นแน่นเลยครับแต่ทีเนี้ยด้วยความที่ว่าเราทำงานนะครับเราเหนื่อย เราก็อาจจะมีในช่วงเวลารีแลกซ์ของเราบ้างครับ
ไอ้คำว่า relax ของนุคืออะไรครับ
ดื่ม
กินดื่ม
ดื่มอยู่ที่นี่ครับไม่ไปไหน
อยู่ที่อู
ใช่ครับดื่มนั่งกับพวกกับเพื่อนอะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าฮะ
ก็คือพักผ่อนบ้างครับ
เออ
ใช่เพราะว่าหลังๆมาก็เริ่มแบบโหยหา
โหยหาอะไร
ใช้คำว่าโหยหาเลยครับเกี่ยวกับการพักผ่อนครับ
โหยหา พักผ่อน
ใช่เพราะว่ามันเริ่มมีสัญญาณไม่ค่อยดีมา
อ่าฮะ
ครั้งหนึ่ง
ยังไง
ก็มันวูบครับวูบโหมโหมงานจนเกินไปครับแล้วมันก็เหมือนพักผ่อนน้อย ทีนี้ก็วูบครับนอนโรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาลเลย
ใช่ครับก็เลยแบบว่าณตอนนี้เราหาความสุขใส่ตัวเองได้หาความสุขดีกว่าครับก่อนที่มันจะแบบกลัวมันจะวูบไปแล้วมันไม่ฟื้นนะเดี๋ยว
นั่นน่ะสิ
กลัวไม่ตื่นใช่
เรียกได้ว่าน่ากลัวเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับไม่ต้องห่วงครับงานบานเบอะไปหมดครับ
นุครับแล้วถ้าพูดถึงในส่วนของตัวนุเองแน่นอนเรื่องการทำราคาในส่วนของการเว้าคัสซีบางคนที่เรียกได้ว่าไม่เคยมาทำกับนุแต่พอได้ยินราคาแล้วร้องหยีเลยอยากจะอุ้ยอะไรมันจะแพงขนาดนั้นสตาร์ททีห้าพันนู่นนั่นนุอยากจะบอกเพื่อนๆแบบนี้ยังไงครับ
ก็มันราคาที่มันแพงครับมันแพงแบบ สมเหตุสมผลนะครับมันไม่ใช่แพงเวอร์วังอลังการไปหนึ่งเลยแพง ลักษณะในการใช้ลวดของผมก็ไม่เหมือนชาวบ้านเขาละอ่าแพงตัวลวดด้วยลวดเชื่อมลวดเติมนะครับผมแล้วก็ใช้เป็นงานเชื่อมมาก้อนด้วยก็จะมีค่าแก๊สค่าอะไรขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วก็
ครับ
ด้วยความที่ว่าผมเรียนมาทางด้านงานเชื่อมโดยเฉพาะเลยทีนี้ก็เรื่อง material ก็คือวัสดุอุปกรณ์ต่างๆผมก็จะใช้ ในสิ่งที่มันไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
อือฮึ
ก็คือพูดง่ายๆก็คือ ถือไพ่เหนือกันเลย
ถือไพ่เหนือกันเลย
ถือไพ่เหนือไปกว่าคนอื่นเลยครับ
เรากล้าใช้คำนี้เลย
ใช่ครับมั่นใจมากๆครับ
นุครับโดยส่วนตัวเองในเมื่อตัวงานแพงขนาดนี้คุณภาพงานที่ออกไปหลายคนที่เขาเห็นเขาก็ยอมรับในสิ่งที่นุกำลังทำอยู่แต่มันมีสิ่งหนึ่งที่นุพูดไว้ตอนแรกว่าถึงขนาดบางอย่างเข้าโรงพยาบาลเพราะด้วยงานแบบนี้มันมีความเสี่ยงด้วยถูกต้องไหมครับ
ครับ ใช่ครับมันมีความเสี่ยงใช่ครับเพราะว่าหนึ่งเลยบางคนจะคิดว่าทำงานเสร็จปุ๊บรับตังค์แล้วมันจบไปลองนึกถึงเคสที่มันมีอุบัติเหตุดิครับไม่ว่าจะเป็นหินเจียสะบัดหรือไม่ก็เกี่ยวกับเรื่องความร้อนอะไรลวกมืออะไรก็แล้วแต่และอีกอย่างนึงที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ เรื่องอ่าพวกควัน ที่เกิดจากการเชื่อมครับ
ครับ
ใช่ครับมันมันมันค่อนข้างทำลายสุขภาพมากๆครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอืม
คือ ผมคิดราคาเพื่อสุขภาพไว้เลยครับ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
แต่ด้วยแน่นอนตัวงานคุณภาพประกอบกับนุเองก็มีการ safety ที่เรียกว่าเต็มที่แล้วในแบบของมันถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าฮะไม่ว่าจะเป็นตัวเองรวมถึงลูกน้อง
ลูกลูกน้องทุกคนผมซื้อ safety อุปกรณ์ พี พี อี ส่วนบุคคลให้หมดทุกคนครับ
พี่พูดไม่ผิดนะ
ไม่ผิดครับ
เออชัดเจนในส่วนนี้ไปนุครับงานถุงลมทุกวันนี้พี่ไม่เห็นนุพูดเลยโพสต์เลยใช้คำว่าโพสต์เลยดีฝ่า
ใช่ครับ ครับ
บางคนบอกว่านุเลิกทำไปแล้วส่วนถุงลม
จริงๆแล้ว การที่ไม่โพสต์ไม่ได้บ่งบอกว่างานไม่มีนะครับ
อือฮึ
ใช่คือ
โพสต์เลยดีฝ่า
ครับ
บางคนบอกว่านุเลิกทำไปแล้วส่วนถุงลม
จริงๆแล้ว การที่ไม่โพสต์ไม่ได้บ่งบอกว่างานไม่มีนะครับ
อือฮึ
ใช่คือเอาเป็นว่าตอนนี้ทำไม่ทันบทสรุปของผมเลยคือทำไม่ทันครับ
อือฮึ อืม
คือที่จอดที่อู่ตอนนี้เก้าคันที่รออีกคิวอีกเป็นสิบครับใช่ที่ยังไม่เรียกเข้ามาเพราะว่าถ้าเรียกเข้ามารถก็จะมาจอดแงกอยู่ตรงนี้
อือฮึ
นะครับ
งานถุงลมก็ยังทำอยู่
ก็คือ ทำมีตลอดครับแค่ไม่ไม่โพสต์เท่านั้นเองเพราะว่าผมมองอย่างหนึ่งคือตรงนี้ตรงตรงที่ว่า
มีตลอดเออ อ่าฮะ
อ่าบางสิ่งบางอย่างครับด้วยความเป็นช่าง ความเป็นช่างอะครับมันจะต้องมีหัวคิดเป็นของตัวเองทีนี้พอเราผมคิดอะไรใหม่ๆออกไปให้ลูกค้า
อือฮึ
เปลี่ยนดีไซน์การวางการอะไรนู่นนี่นั่นทีนี้ พอเวลาโพสต์ออกไปเสร็จปุ๊บมันก็จะมีช่างบางอย่างพวกที่ คอยจะลอกการบ้านแต่คนอื่น ไม่ไม่ไม่คิดเอง คอยจะลอกการบ้านอย่างเดียวผมก็เลยไม่โพสต์เลย
อืม
อ่าอยากเห็นอยากอะไรก็คือรถลูกค้าไปดูเอา
ไปดูเอา
ไปดูเอาไปก้มดูเอาลำบากหน่อยอ่าไม่ใช่ว่าพอโพสต์โป้งออกไปเสร็จปุ๊บ
<laughs> เออ
ไอคนรอลอกก็รอลอกการบ้านเลยบางคนดีอย่างนึงลอกแต่ไปต่อยอดอีกอ่าทีนี้ผมก็เลยแบบไม่ลงไม่โพสต์เลยครับ
เออ ก็บางทีคำว่าต่อยอดมันก็ไม่ใช่การก๊อปปี้ไงนุ
ใช่ครับก็คือไปเสริมเติมแต่งอะไรอีกหน่อยครับแต่บางคนมันก๊อปแบบก๊อปเหมือนเลยไงครับอ่าก๊อปเหมือนเลยแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคือเราไม่ได้จดลิขสิทธิ์เราก็พูดอะไรไม่ได้ครับ
อือฮึ อืม
ใช่ครับ
นุครับประเด็นสุดท้ายคำถามนี้คงไม่ถามไม่ได้ เพื่อนๆบางคนกระซิบมาเลยว่านุเองก็เรียกได้ว่าเคยไปเปรยอยู่ว่าไม่เอาแล้วสำหรับงานประกวด
ครับถ้าผมพูดกับตัวเองนะในในมุมมองความคิดของตัวผมเองก็คือผมมองว่า
อืม อือฮึ
ผมว่าการประกวดรถอ่ะอันนี้ส่วนตัวนะย้ำนะครับส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นการสร้างศัตรู
อืม
สร้างศัตรูในที่นี้ก็คือว่า หนึ่งเลยทุกๆคนนะครับในการแต่งรถเพื่อไปประกวดหนึ่งเลยมันจะมีเรื่องตัวเงินมาอันดับแรกเลยในการซื้ออะไรใส่ในการแต่งงานในการ modify อะไรก็แล้วแต่มันมีเรื่องของตัวเงินเข้ามาเกี่ยวข้องซึ่งบางคนรายได้น้อย ก็ จะซีเรียสหน่อยบางคนเอ่อเงินถุงเงินถังก็จะไม่ค่อยได้ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่องตัวเงินแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อได้ว่าครับ
อือฮึ
เรื่องของความรู้สึกของคนเราอะครับมันมีผลมากๆกับการประกวดบางคนทำรถไปลงทุนอีก
อือฮึ
สามสี่ แสนเพื่อจะไปประกวด
อืม
แต่ถ้ามันแพ้แบบสมศักดิ์ศรีไม่มีใครติดใจครับแต่มันกลายเป็นว่าแพ้แบบว่า รถแบบทำไปเทพๆเลยไปแพ้รถแบบ ที่ไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยครับมันก็จะกลายเป็นว่ามันบั่นทอนจิตใจครับและอีกอย่างคือพอเวลามีเรื่องประท้วงกันในสนามเราก็จะกลายเป็นเรื่องถกเถียงกันมึงก็เถียงกูกูก็เถียงมึงไปไปมา มันจากไปหามิตรมันกลายไปเป็นการสร้างศัตรูครับผมก็เลยมองว่าผม
อืม
ผมวางทางนี้ดีกว่าครับ
เรียกได้ว่าขอพักไปก่อนถูกไหม
ขอขอพักไว้ก่อนครับ
ขอพักไว้ก่อน
ก็คือถ้าถ้ามีลูกค้าอยากจะไปประกวดอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ สมัครในนามของลูกค้าไปเลยลูกค้าชื่ออะไรเมียชื่ออะไรก็ลงไปตามชื่อนั้นเลย
ในส่วนนั้นไป
ใช่แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรหน้างานก็โทรได้ตลอดครับสกิดติดหมดครับ ใช่พร้อมบวกเสมอจริงๆครับถ้ามันไม่ถูกต้องจริงใช่ผมเป็นคนพูดตรง
อ่า นี่ฮะชัดเจนครับนุกซีซิ่งเมืองกาญครับวันนี้มีโอกาสแวะมาหาน้องด้วยนะฮะเพราะด้วยหลายๆอย่างที่น้องโพสต์เองรวมถึงบางคนก็ถามว่าหายไปไหนทำไมโพสต์แต่เรื่องส่วนตัวงานไม่เคยโพสต์นึกว่าไม่มีงาน
โอ้โหบานไปหมดเลยครับ
เออ ก็ยังมีทำอยู่ทุกวันนะแน่นทุกวันทำไม่ทัน
ใช่ก็คือคนบางคนอ่ะเขาจะเครียด
อืม
ไม่มีงานเลยแต่ผมอะตอนเนี้ยมันเยอะจนเครียดแล้วครับ
เดี๋ยวจนเครียด
คือมันมันไม่ทันผมผมเกรงใจลูกค้าด้วยครับ
เออ
คือจอดนานเกินบางทีครับคือเนื่องด้วยที่ว่า ช่างผมมีน้อย ช่างมีน้อยเสร็จปุ๊บทีนี้ก็ไม่สามารถแบบบุคลากรไม่พอที่จะมาทำรถคันนู้นคันนี้คันนั้นได้ทีนี้ก็บวกกันด้วยที่ลูกค้าหน้าร้าน walk in อ่ะเข้าเยอะด้วยทีนี้ก็จากกำลังทำทำอันนี้อยู่ ลูกค้าเข้าก็ต้องไปเอาลูกค้าหน้าร้านทีนี้พอเสร็จลูกค้าหน้าร้านเสร็จบางทีเสร็จดึกเสร็จเช้าก็มีครับอันนี้ก็ไม่ได้ทำแล้ว
อืม
ผมก็เลยเบรกเลยครับเนี่ยตอนนี้ผมปิดปิดไม่รับลูกค้า ยันสิ้นเดือนเลยครับเพื่อจะเคลียร์งานที่อยู่ในอู่ออกให้หมดแล้วค่อยเอาชุดใหม่เข้ามาครับ
อืมนี่ครับชัดเจนครับความเป็นตัวเองของนุกเรซิ่งซึ่งเขาก็ย้ำอยู่แล้วว่าทุกสิ่งอย่างนั่นคือความรู้สึกของเขาในส่วนของเขาเฉพาะตัวเขาเองนะครับเน้นย้ำก่อนนะครับ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
โอเคครับเทปนี้ขอบคุณน้องนุกมากขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
Are you ready?